สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนท่อของ รถเจ้าน้ำแดงกัน ตอนแรกเนี่ยเลือกท่อไว้เนี่ยเป็นหลายแบรนด์เลยเพื่อให้มันเข้ากับรถ เลยไม่รู้จะเอาอันไหนดี ก็เลยลองไปตัดแต่งตัดภาพมาเรื่อยๆก็จะเป็น ตัวนี้ปุ๊บนี่เป็นของ Akrapovic แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ Yoshimura นะครับโดยตอนแรกเนี่ยผมก็ว่าจะซื้อของเป็นตัวเจ้า Akrapovic นะตัวเนี้ยแต่ว่า ไอ้รูปแบบอะพอเห็นคนอื่นเขาไปติดอะผมรู้สึกว่ามันยังดูทันสมัยแล้วผมก็เลยอยากให้รถเนี่ยมันดูรู้สึกว่าเป็นแบบโครเมียมผมก็เลยเลือก นี่ ได้มาแล้วเป็น ตัวของ Yoshimura นะแท้แต่ว่ามันไม่ตรงรุ่นนะตัวนี้จะเป็นของตัว X-Max เพราะว่ามันไม่มีของ Lambretta โดยผมเดินคอไว้จริงๆอ่ะผมอ่ะใส่มันไปแล้ว แต่ว่าถอดเอาไว้ถอดไว้ก่อนตอนเอาไปเช็คระยะ 10,000 กิโล
ก็เลยถอดเก็บเอาไว้ก่อน นี่เป็นท่อของเรานะจะเป็นตัวนี้เดี๋ยว
เป็นตัว Yoshimura GP Magnum ของตัว 300 นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมว่าจะใส่ตัวของ ตัว 150 แต่ว่าพอถ้าใส่ 150 เนี่ยร้านบอกว่ารถมันจะวิ่งไม่ค่อยออกให้ใส่ตัว 300ด้วยเพราะว่าท่อมันจะโล่งไป ก็เลยเลือกเป็นตัว 300 นะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมการตั้งแล้วก็ฟังเสียงท้ายคลิปกันเดี๋ยวครับไป สำหรับใครที่จะเปลี่ยนตัวท่อนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องถอดเจ้าตัว นี่ ตัวออกซิเจนตัววัดออกซิเจนของท่อมันออกมาก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นผมเคยถอดแล้วเนี่ยมันถอดน็อตตัวอื่นน็อต3ตัวนี้ออกแล้วอะ ไอตัวสายออกซิเจนมันตึงคือมันอันตรายเผื่อมันจะขาดหรืออะไรถ้าให้ดีเราถอดตัวนี้ออกมาก่อนให้ได้แล้วก็ค่อยมาปลดน็อตตัวอื่น เดี๋ยวเราไปรอถอดกันต่อเลยครับ นี่เราถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว หนักมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชั่งดีกว่าว่าท่อเดิมของไอ้แรมเนี่ย 3G350 เนี่ย มีน้ำหนักอยู่ที่กี่กิโล นี่ผมแตะไว้เบาๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวท่อใหม่ของเราเดี๋ยวว่าท่อใหม่ของเรามีน้ำหนักอยู่ที่กี่กิโล
นี่ น้ำหนักของตัวนี้อยู่ที่ มันจะชั่งยังไงบ้างหาตำแหน่งวางผมก็มีแค่ตาชั่งเครื่องชั่งน้ำหนักด้วย
แตะไว้เบาๆ น่าจะอยู่ที่ 3 กิโลนะครับ ก็คือเปลี่ยนท่อไปเนี่ยแล้วน้ำหนักหายไปประมาณ 2 กิโล นี่ตรงนี้ก็จะเดินคอเป็นสแตนเลสเลย อย่างดี เดี๋ยวเรามาลองคราวนี้เราจะประกอบกันนะว่า ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเสียงให้ฟังนะครับ ไป ลุย ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัวท่อใหม่ของเรา นี่ โดยรวมแล้ว นี่ ดู วินเทจขึ้นเยอะเลย ท่อมันจะเงาเงาหน่อยนะ ข้างหน้า ว้าสุดยอด ไป เดี๋ยว คลิปหน้าเราไป ลองขับกันอยู่ครับ ลองเสียง แต่เท่าที่ลองตัวนี้มันไม่ได้ดังมาก มันยังมีตัวจุกลดเสียงอันนี้อยู่ ทำให้มันไม่ค่อยลั่นมากเท่าไหร่ แต่ดีละ ไม่ดังมาก ตำรวจจะได้ไม่สนใจเท่าไหร่ เรียบร้อย สวยงาม ไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปขับกันดีกว่าครับ ติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ